โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับเจ้าตัวนี้นะ Yashica electro 35 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกเนาะ ISO จะอยู่ที่ 400 นะครับ สังเกตรุ่นแรกเนี่ย รุ่นเดิมๆของมันเนี่ย ถ้ามาในสภาพเดิมๆแบบนี้เนี่ยนะตัวน็อตเนี่ยจะเป็นปากแบนทั้งหมดนะครับน็อตพวกนี้นะ เนี่ยก็จะเป็นปากแบนทั้งหมด แม้กระทั่งน็อตที่อยู่ภายในนะครับ ก็จะเป็นปากแบนทั้งหมดนะตัวนี้เจ้าของส่งมาให้ CLA ให้นะครับ รหัสกล้องตามนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย 80505931 โอเค อ่ะ เรามาดูสภาพภายนอกกัน อาจจะมีรอยนิ้วมือบ้างนะ อันนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งเช็ดไปให้นะครับโอเคมา ชิ้นเลนส์ล้างแล้ว ช่องมองจัดการแล้วนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบน อันนี้เป็นรอยนิ้วมือนะด้านล่างนะครับเรามาดูภายในกัน ภายในก็จัดการไปให้หมดแล้วเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ถูออกนะครับ เป็นรอยนิดหน่อย ชิ้นเลนถอดล้างแล้ว บุกันแสงเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะเห็นไหมเอ่ย แพด off date แก้ให้แล้วนะครับ ตัวนี้พี่เหน่งใส่แบตไว้แล้วนะ กดเช็คแบตติดนะครับโอเค ทีนี้จะเริ่มจาก Shutter B ก่อนละกัน f 1.7 เนาะ ขึ้นฟิล์ม แล้วก็กดค้างไว้ เบสเปิดหมดนะ แล้วก็จะหรี่รูรับแสงจาก 1.7 ไป 16 ทีละคลิกนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็จะเปิดย้อนกลับรูรับแสงทำงานปกติในโหมดของ Shutter B นะครับ ต่อมามาที่ Auto f 1.7 ตอนนี้ ISO ตั้งไว้ที่ 200พี่หนึ่งจะปิดวัดแสง มันก็จะช้าลงถ้าเปิดวัดแสง มองเห็นไหมเอ่ย อาจจะมองไม่ทันนะ มาที่ในโหมดของแฟลชตัวนี้ จะอยู่ที่1:30นะครับ โอเคนะ กลับมาที่ auto เหมือนเดิม ทีนี้เรามาดู self timer กัน สังเกตที่ใบเบสนะ มองเห็นไหมเอ่ย ทำงานปกตินะครับ แหวนโฟกัส smooth นะ ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของ Yashica เนี่ย จะ เกิดขึ้นที่แหวนโฟกัส นะครับ ปีนเกลียวบ้างหลุดบ้างหรือว่า ติดขัดในส่วนของพวกจาระบีเก่าหรืออะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็ จัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่วิธีหมุนก็หมุนช้าๆหน่อยก็ได้นะครับ กล้องมันเก่าแล้วเนาะ ไม่ต้องใจร้อนไปรีบหมุน ค่อยๆหมุนโฟกัสอย่างนี้ โอเค ทีนี้มาเช็ค ไฟ over ติด เนาะ ไฟ under เห็นไหมเอ่ย แล้วในช่องมองก็จะเห็นเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรากดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วไฟมันไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าแสงมันพอดีนะครับ ในช่องมองก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้ว ล็อกชัตเตอร์ แล้วปรับ ISO หมุนยากนิดนึงนะ ปรับมาที่ 400 ตัว barn door ข้างหน้าก็จะเปิดกว้างสุด นะครับ โอเค ทีนี้เรามาเช็คนับฟิล์มกัน ขึ้นฟิล์มพี่เน่งจะถ่ายถึง 10 พอนะ สังเกตว่าขึ้นฟิล์มทุกครั้งจะมีเสียงนี่ เท่าไหร่แล้วเอ่ย 6 7 8 9 10 10 เนาะ ก็จะ reset ด้วยการเปิด ฝาหลัง นะครับ ก็จะกลับมาที่ ตัว S ที่ย่อมาจาก Start นั่นเอง โอเค ในส่วนของการก่อฟิล์ม ลื่นปกตินะ มาในส่วนของตัว ปลดล็อก เห็นไหมเอ่ย มันก็จะหมุนฟรีนะครับ ถ้าเราขึ้นชัตเตอร์ มันก็จะล็อก โอเคนะ ภายในให้ดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคนะ ตัวกล้องทำงานเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ ก็จัดการไปให้แล้วทั้งหมดเลย แล้วก็ก่อนที่พี่เหน่งจะส่งเนี่ยก็จะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ จะเช็ดคราบรอยนิ้วมือต่างๆ แล้วก็เช็ดข้างหน้าเลนส์ ให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับ ทางเจ้าของดูนะครับ ก่อนที่จะแพ็คกล้องส่งกลับคืนไป เนาะ โอเคครับ ทั้งหมดก็ จะประมาณนี้กับ electro 35 ตัวนี้